สิ่งที่มันโดดเด่นในตัวคุณณตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ได้รับไปสิ่งที่ไม่ดีผ่านใช้วิจารณญาณนะ สิ่งที่โดดเด่นในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ คุณได้ 8 ดาบ คนอื่นมองคุณยังไงไม่รู้อะแต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยแม่หมอ มันน่าจะไม่มีอะไรโดดเด่นหรือเปล่า เพราะตอนนี้เรายังมองไม่ออกเลยว่ามันจะโดดเด่นอย่างไร เพราะคุณดู8ดาบสิ พี่นกตัวนี้นะคะ เจ็บหนักมาเลย แล้วก็พันผ้าแล้วก็มีดาบนัยยะเหมือนกับข้างในของคุณอะพลังงานของคุณมันรู้สึกว่าก็ยังมองไม่ออกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังรู้สึกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึง อึดอัดไหมก็นิดนึง กังวลไหมก็นิดนึง กลัวไหมก็นิดนึง แต่อยากจะรู้ไหมก็อยากจะรู้ พลังงานโดดเด่นในตัวคุณน่ะ สิ่งที่สำคัญ ถ้ามันไม่ได้อ่านเป็นความกังวล มันหมายความว่าคุณกำลังน้อมใจไปยอมรับ ด้านที่เป็นจุดอ่อน ด้านที่เป็นความลังเล ด้านที่เป็นความสงสัย ด้านที่เป็นความวิตกกังวลของคุณ ด้วยใจที่รับสิ่งนั้นได้จริงๆ เห็นไหม คุณไม่ได้มองโลกด้วยความ perfect ว่าถ้าเป็นคนดี เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่พลังงานจิตวิญญาณดี หรือเป็นคนอะไร ต้องคลีนตลอดเวลา มันไม่ใช่ คุณกลับยอมรับได้ว่า ใช่ มันมีความกลัวและวิตกกังวลเล็กๆ มันมีความไม่รู้อยู่ตรงนั้น มันมีความสับสน มันมีความกังวลอยู่ตรงนั้นจริงๆ มันเหมือนคุณศิโรราบแล้วยอมรับ สถานการณ์หรืออาการที่มันเกิดขึ้นด้วยใจจริง คุณไม่ได้ต้องการความ perfect ที่มันต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา คุณคิดว่าการที่มันมีพลังงานที่มันสับสนวุ่นวาย มันคือความสมบูรณ์ในแบบของมันแล้ว แม่หมอมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้ทุกข์เรื่องอะไรเลยนะ ไม่ได้มีความกังวลเรื่องอะไรมาก แต่8ดาบมันเหมือนเป็นความคิดที่ไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาด้วย มันเป็นความคิดโดยอัตโนมัติที่มันรู้สึกเองว่ายังมองไม่ออก ไม่ได้เห็นทางสว่างหรือชัดขนาดนั้น แล้วก็ยังรู้สึกอึนๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ยังมีความกลัวหน่อยๆว่าสารข้อความหรือเหตุการณ์ที่มันเคยชัด มันเคยสว่าง มันเคยกระจ่าง มันไม่สามารถตีความอะไรให้ชัดสว่างหรือกระจ่างได้ มันแค่รู้สึกว่าอยากพัก อยากหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน อยากทำใจที่จะยอมรับพลังงานที่กังวลวิตกก่อน เนี่ยคือพลังงานในตัวคุณ ถ้าพลังงานในตัวคุณเป็นแบบนี้จริงๆ หรือบางคนถ้าอ่านในเชิงกายภาพก็คืออยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกจากงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ยังกลัวและยังไม่กล้าตัดสินใจ หรือบางทีมันมีเรื่องที่คุณเชื่อแล้วแหละว่าคุณจะเปลี่ยน แต่ว่าข้างในลึกๆมันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้มีการ take action อะไร แล้วก็เลยยังมองไม่เห็นทางว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ถ้าพลังงานตัวตนของคุณเป็นแบบนี้ สิ่งที่มันโดดเด่น หลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องใดมา หนึ่งไม้เท้าแม่หมอพูดแล้วใช่ไหมใครก็แล้วแต่ที่ยังรู้สึกว่าฉันยังมีงานที่ต้องทำฉันมีหน้าที่ที่ต้องทำฉันต้อง stand อยู่ตรงนี้แต่ในใจลึกๆว่ามันไม่ใช่ละต้องละต้องทิ้งต้องวางไพ่หนึ่งไม้เท้ามาแปลว่าอะไรคะสิ่งที่มันโดดเด่นในชีวิตคุณคือโอกาสใหม่ๆในชีวิต ที่ไม่เหมือนเดิม อาจจะเคยมีปิ๊งแวบหรือไอเดียกับเรื่องนี้อยู่บ้างแต่รูปแบบที่คุณจะได้ทำไอเดียที่คุณจะได้รับหรืองานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่หรือ passion ใหม่ที่คุณจะได้รับมันจะแตกต่าง เห็นไหม ลักษณะการใช้ชีวิตของคุณอะไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ เนี่ยค่ะเป็นพี่ไม้ไผ่แล้วก็มีแบบมีหน่อไม้ออกมาแล้วด้วยมันแปลว่าอะไรแม่หมอจะพูดว่าสิ่งที่มันโดดเด่นในชีวิตคุณคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนได้งานใหม่เลยค่ะได้งานใหม่เลยบางคนเนี่ยเกิด inspiration ใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้ชีวิตรู้สึกว่ามันเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งมันมีชีวิตชีวามันมีความสดใสแต่พี่ไม้ไผ่อันเนี้ยเขาเป็นสีขาวมันมาจากหัวใจที่ ไม่ได้ทำแค่เพื่อเงิน ไม่ได้ทำแค่เพื่อต้องมีงานทำไม่ได้ทำเพื่อตอบโจทย์ตรรกะหรืออีโก้ตัวเองแต่ทำเพราะมีความสุขมีความสงบใจที่จะทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โดดเด่นคือคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วไพ่ไม้มันเร็วค่ะมันไม่ช้ามันอาจจะเป็นวันนี้เลยอาทิตย์นี้เลยเดือนนี้เลยหรือไพ่ธาตุไม้ธาตุไฟอ่ะก็เร็วที่สุด ถ้าเป็นเดือนก็คือเดือนสิงหา นะคะถ้าเร็วที่สุดก็คือวันนี้วินาทีนี้ไอเดียนี้ความคิดนี้คุณจะได้รับการ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบฉ่ำๆเลย เช่น คิดไม่ออกนะ ว่าตอนนี้จะต้องทำอะไรจะออกจากงานไปแล้วต้องไปทำอะไรต่อหรือถ้าจะเปลี่ยนงานถ้าจะย้ายงาน ถ้าสิ่งที่ทำมาแล้วมันถูกต้องแล้วมันมีอะไรที่จะแปลกใหม่กว่านี้เช่นบางคน อยู่ในเส้นทางที่ใช่อยู่แล้วนะคะแปดดาบเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันตันๆมันอึนๆมันรู้สึกว่ามันจะไปต่อยังไงมันเหมือนขาดแรงบันดาลใจแล้วมันก็รู้สึกไม่ inspire แม่หมอจะพูดเลยว่าเดี๋ยว inspiration มันจะเกิดขึ้นค่ะ คุณอาจจะทำงานในรูปแบบเดิมแต่พลังงานใหม่ หรือ มีกัลยาณมิตรใหม่เข้ามาหรือมีความปรารถนาใหม่ๆเข้ามาทำให้สนุกขึ้นมีความสุขขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่มันโดดเด่นก็คือมีโอกาสจังหวะใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตสดใสและมีชีวิตชีวาโดยเฉพาะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและการงาน พร้อมทั้งผลงานที่คุณเคยทำมาในอดีต แต่คุณก็มองไม่ออกว่ามันจะมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือมันจะเป็นผลผลิตทางสติปัญญาหรือไอเดียความคิด และเป็นประโยชน์ยังไงให้กับผู้คนแม่หมอพูดเลยว่ามันถึงเวลา ที่มันจะกลายเป็นประโยชน์ให้กับผู้คน การ sharing การแบ่งปัน การใช้ชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลลัพธ์ให้กับชีวิต เร็วที่สุด 1 วัน <laughs> เออ จริงๆ มาหนึ่งไม้เท้าเนี่ย เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เผลอๆตอนนี้ใครที่ฟังคลิปอยู่รู้สึกละ เอ๊ะ มี inspiration แล้ว มันไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว เรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิต อาจจะรู้สึกว่าอยากไปทำมันนั้น อยากไปทำนี้แล้วสนุกกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ แต่ไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องสำเร็จ ไม่ได้คาดหวังว่านี่คืองานที่ฉันต้องทำเพื่อร่ำรวยนะ นี่คืองานที่ฉันต้องทำเพื่อมีชื่อเสียง คุณแค่รู้สึกตื่นเต้นและมี inspiration เล็ก ๆ ขึ้นมาเองว่าอยากจะทำมัน และแม่หมอจะการันตีว่ามันคือสิ่งที่มันถูกทาง อะไรที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวคุณนะคะ ลงทุนกับมัน เช่น เฮ้ย อยากจะแบบ inspire ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน inspire อยากไปออกกำลังกาย inspire อยู่ดีมีความคิดอยากทำคลิปวิดีโอ inspire อยู่ดีๆอยากฝึกภาษาอังกฤษ inspire อยู่ดีอยากไปลองปลูกต้นไม้ดู เอ๊ะ ปลูกต้นไม้มา inspire อยากจะไปทดลองเพาะเมล็ดพันธุ์ดู inspire อยากจะลองเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือโอ้ทำงานประจำอยู่มีแรงบันดาลใจบางอย่าง เฮ้ย ลองหางานใหม่ๆดู แต่ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ไม่ได้แม่หมอพูดเลยว่านี่คือถูกทางค่ะ ผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้ตุ้มๆแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องที่สุด แล้วแม่หมอก็ยังย้ำว่ามันเชื่อมโยงกับคลิปเมื่อเช้าที่บอกว่า born to be อ่ะการเกิดมาเพื่อเป็นเพราะไพ่ใบนี้คือภารกิจทางจิตวิญญาณหรือ passion หรืองานที่มันใช่ เพราะนั้นเรื่องที่โดดเด่นตอนนี้คือ คุณจะได้ไลฟ์สไตล์ชีวิตและงานที่ใช่ และตอบโจทย์กับ inspiration ข้างใน มันเป็นโอกาสใหม่ๆ แรงบันดาลใจใหม่ งานใหม่นะคะ position ใหม่ๆ situation หรือสถานการณ์ใหม่ๆ หรือบางทีเป็นคน คนที่สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้คุณหรือตัวคุณเอง ผุดไอเดียความคิดอะไรที่มันเคยมีอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้แบบรู้สึกอินกับมันขนาดนี้แต่จะรู้สึกไม่หมกมุ่น แต่รู้สึกสนุกที่จะได้ทำคุณดูนะ นี่คือพี่ไผ่พี่ต้นไผ่ใช่ไหม แล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นกล้วยไม้อะค่ะ มันแปลว่าอะไรแม่หมอ มันแปลว่าพอ inspiration ของคุณอะคุณก็ทำเหมือนต้นไผ่อะทำแบบไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ ฉันแค่เป็น inspiration เป็นไผ่ลู่ลมทำสนุกสนุกของฉันไปนะคะ แต่มันจะมีผลผลิตจากคนอื่น เรื่องราวอื่น ๆ ที่เขาได้ประโยชน์จากตัวคุณ มันเหมือนกับคุณจะเป็นต้นกำเนิดอุ้ยแม่หมอฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้น คุณจะกลายเป็นต้นกำเนิดแรงบันดาลใจบางอย่างให้คนอื่นแบบไม่รู้ตัว คุณยังงงเลยว่า ฉันก็แค่ทำในส่วนของฉัน ฉันก็แค่อินในชีวิตของฉัน ฉันก็แค่สนุกกับชีวิตของฉัน หารู้ไหมค่ะ มันกลายเป็นที่พักพิงให้กับ ต้นไม้เล็กๆ มันกลายเป็นทำให้คนคนหนึ่งมีชีวิตชีวาในการใช้ชีวิต ผลลัพธ์ของคุณมันยอดเยี่ยม แล้วมันก็ย้อนกลับไปที่ราชาถือถ้วยค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเอ็นดูคุณมาก ไม่ว่าคุณจะทำการค้าการงานอะไร ไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนจะชื่นชอบผลงานคุณมาก ผู้คนจะรักคุณมาก คุณจะมีเสน่ห์มากๆ ใครที่มี inspiration จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพ อารมณ์ความรู้สึกหรือทำมาค้าขาย ปังนะคะ แม่หมอพูดเลย มันจะปังมากๆ มีกัลยาณมิตร มี FC มีคนเข้ามารายล้อม คุณจะรู้สึกว่าเราก็จะเหมือนเดิมนะ แต่ทำไมผู้คนถึงรักเรา แล้วเรารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ มีออร่า มีพลังงานบวกมากขึ้น คุณจะกินดีอยู่ดี แล้วก็มีความสุขมากๆ